พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ อย่าส่งใจไปทางอื่น เวลานี้เป็นเวลาที่เราทำความสงบใจ สงบกาย กายก็ นั่งตรง อย่าไปก้มนัก อย่าเงยนัก ถ้าไปก้มลงไปแล้วมันก็ง่วงนอน ต้องสกัดกั้นความง่วงเหงาหาวนอนให้มันได้ เพราะมันเป็นมาร ความง่วงเหงาหาวนอนเนี่ย มัน ทำให้จิตใจนั้น สงบ อยู่โดยลำพังไม่ได้ ทำให้จิตนั้นมันเซ่อ ไม่มีปัญญาอะไรเลย ถ้าผู้ใดปล่อยให้ ความง่วงมันครอบงำแล้ว ไม่มีปัญญาจริงๆอ่ะ ดังนั้น ทุกคนนะ ให้นึกว่าเรานั้นยังไม่มีปัญญาแหลมคมพอที่จะละอาสวะกิเลสให้ขาดจากสันดานได้ ดังนั้นเราจึงต้องมาอบรมปัญญาให้เกิดขึ้น ต้องให้นึกอย่างนั้น ปัญญาที่จะละกิเลสได้นะ มันต้องเกิดจากสมาธิ คือทำใจให้สงบ เป็นฐานที่ตั้งของปัญญาก่อน อันปัญญาที่จดจำ ศิลปะวิทยาความรู้ต่างๆตามตำรับตำราอันนั้น มันไม่สามารถที่จะมาละกิเลส ให้ขาดจากสันดานได้ มีแต่ปัญญาอันเกิดจากสมาธินี่แหละ มันสามารถที่จะละกิเลสบาปธรรมต่างๆได้นะ ดังนั้นให้พากัน ปลุกจิตใจของตนให้ชื่นบาน ต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าให้ใจมันตกลงไปสู่เหวแห่งความง่วง แล้วอาศัยสตินี่แหละ อาศัยขันติความอดทน อด ไปแล้วมันเอาชนะมันได้ มันจะง่วงมันจะโงกไม่ง่วงไม่ไม่ให้มันโงก อด ทำใจเข้มแข็งไว้อย่างนี้นะ ไม่อ่อนไปตามความง่วงนั้น ไปไปมันก็เอาชนะความง่วงนั้นได้อ่ะ มันต้องหาอุบายกำจัด มันจึงได้ ถ้าเราไม่หาอุบายกำจัดมันแล้ว มันจะต้อง หลังขวานอย่างนี้แหละ เรื่อยไปอ่ะ นั่งสมาธิเวทีใดก็มีแต่ ความง่วงนั่นนะมาครอบงำจิตอ่ะ สู้ไม่ไหวก็เลิกเสีย อย่างนี้นี่มันก็ไม่ได้ผลอะไรเลย การปฏิบัติภาวนา ทำอะไรเราต้องมุ่งให้มันได้ผล ไม่ใช่ทำพอแต่ขอไปที หรือว่าทำ โดยจำใจ ทำโดยจำใจอย่างนั้นมันก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ ไม่ได้ผล ดังนั้นต้องทำด้วยความพอใจจริงๆโดยมาคิดเห็นว่า ถ้าหากว่าตนไม่ทำความเพียรทางจิตใจนี่ ตนก็พ้นทุกข์ไม่ได้สักที จะเที่ยวเกิดเที่ยวตายไปสักกี่ร้อยชาติ ก็ไม่มีทางพ้นทุกข์ไปได้ ต้องคิดให้มันเห็นอย่างนี้ ถ้าคิดเห็นอย่างนี้แล้ว นั่นแหละผู้นั้นมันจะได้ขมักเขม้น สะสางกิเลสให้เบาบางไปจากจิตตัวเอง ก็ที่เป็นทุกข์ อยู่ในปัจจุบันนี่นะ ก็เพราะกิเลสไม่ใช่เหรอ ดวงจิตที่มันเป็นทุกข์อยู่ในปัจจุบันนี่ ต้องพิจารณาให้มันเห็น มันไม่สงบก็เพราะกิเลสมันรบกวน ไม่ใช่อย่างอื่นใด ถ้าไม่ราคะรบกวนก็เป็นโทสะมันรบกวนเอา ถ้าไม่ไม่โทสะก็โมหะมันรบกวน โมหะมันรบกวนนี่มันทำให้ จิตฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป โดยไม่มีขอบเขต คิดปรำปราไปทั่ว ดีก็คิดชั่วก็คิดไปเจอเรื่องใดก็ คว้าได้เรื่องใดก็คิดปรุงแต่งเรื่อยไป นั่นเรียกว่าโมหะ ความหลงมันครอบงำแล้ว มันเป็นอย่างนั้นแหละ เนี่ยบางทีก็ง่วงเซ่ออย่างว่านั่นแหละ ไม่อยากคิดอะไร บางคราวสบคิดมากค่ะนี่ คิดมากแต่หา จะเอามาเป็นประโยชน์อะไรก็ไม่ได้ความคิดนั้นนั้น นี่ท่านเรียกว่าปล่อยให้ความหลงมันครอบงำมา ดังนั้นมันต้องพิจารณาดู ตนของตน การภาวนาก็คือการ เช็คดูดวงจิตดวงใจนี่แหละ ว่ามันเป็นอยู่อย่างไรอ่ะปัจจุบันนี่แหละ ต้องต้องเพ่งเอาปัจจุบันนี้ จะไปเพ่งไปอดีตอนาคตนั่น มันมันไม่รู้หรอก เพราะว่า ดวงจิตดวงนี้มันมีอยู่แค่ปัจจุบันนี้เท่านี้เองนะ อดีตมันก็ล่วงมาแล้ว อนาคตมันก็ยังไม่ได้ไม่ถึง ดังนั้นมันมีอยู่แค่ปัจจุบันนี้เท่านี้ เราจึงต้องกำหนดเพ่งดูจิตใจอันนี้ในปัจจุบันนี้ เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่นี่ มันก็รู้เลย ว่าจิตนี่ เมื่อมันมีกิเลส มารบกวนอย่างนี้มันก็ ทำให้คิด ปรุงแต่งอะไรต่ออะไรอย่างว่านั่นนะไม่หยุดยั้งนะ ถ้ากิเลสมันไม่รบกวนเอางี้ พอเราเพ่งเข้าไปมันก็สงบลงไปสงบลงไป จนถึงที่เดิมมันนู่นนะ เมื่อถึงที่เดิมแล้วมันก็หยุดแล้วนี่ อยู่ มันก็สงบอยู่ได้ นั่นเรียกว่ากิเลสมันไม่ได้รบกวน กิเลสมันไม่รบกวนก็เพราะอาศัยสติ นี่แหละควบคุมจิต ไม่ให้จิตมันอ่อนไปตามกิเลสไม่ให้มันปรุงแต่งไปตามเรื่องของกิเลส สติเข้าไปควบคุมจิตไว้ สัมปชัญญะ กำหนดรู้ กายก็สักว่าแต่กาย จิตก็สักว่าแต่จิต ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนอะไร นี่สตินี่มันให้ระลึกให้มันแก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆจนระลึก ดูกายก็จนรู้ว่ากายนี้ก็ไม่ใช่ของใคร นี่ระลึกดูจิต นี่ก็มันไม่ใช่ของใครจิตนี่ก็ดีไม่ใช่ตัวตนอะไร มันเป็นแต่ธาตุรู้เท่านั้นเองนะ นี่ต้องกำหนดรู้ให้มันลึกซึ้งเข้าไปอย่างนี้ เรื่องสตินั่นนะ ถ้ามันเกิดทุกขเวทนาขึ้น อย่างนี้ก็ กำหนดรู้ว่าเวทนานี้ก็ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของตน อย่าไปสำคัญว่าเราเป็นทุกข์ ให้มีสติ เตือนจิตนี่ว่า ทุกขเวทนาต่างๆพวกนี้ไม่ใช่ของเรา ไม่มีอยู่ในเรา เราไม่ได้มีอยู่ในทุกขเวทนาเหล่านี้ ก็มันจะมี เราอยู่ได้อย่างไรแม้แต่จิตก็ยังไม่ใช่ของเราแล้ว นี่มันต้องรู้อย่างนี้ มันจึงบรรเทาทุกข์ทางใจนี้ได้ ถ้าหากว่าสติไม่เตือนใจอย่างว่านี่แล้ว ใจมันก็ไปยึดเอาทุกขเวทนานั้นมาเป็นของตน มันก็คล่ำครวญแล้วบัดนี้นะหวั่นไหว ขาดความอดทนยั้งคิด เมื่อจิตมันอ่อนแอไปตามทุกขเวทนาแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น ก็ในเมื่อเรารู้ว่าทุกขเวทนา สุขเวทนาอุเบกขาเวทนาเหล่านี้ ไม่ใช่ตัวตนแล้วก็ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็อดกั้นเลย อดกั้นทนทานเอา ไม่ต้องหวั่นไหวไปตามมัน วิธีที่ จะพ้นจากทุกข์ได้ มันก็ต้องรู้เท่ารู้เท่าแล้วต้องอดทน อย่างนี้นะ ไม่หวั่นไหวกับทุกขเวทนา เมื่ออดทนได้มันก็พ้นทุกข์เหล่านี้ไปได้ ถ้าอดไม่ได้ ปล่อยใจให้วิตกวิจารเศร้าโศกไป พิไรลำพันไป ต่างๆนานาอยู่อย่างนั้นนะ ก็แสดงว่าจิตมันยึดเอาทุกข์มาเป็นอารมณ์ มาเป็นเครื่องอยู่ในใจ หากว่ามาละโลกนี้ไป ทุกข์นี่มันก็ติดตามไปอีกแล้ว มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ดังนั้นอย่าไปชอบมันเลย อย่าไปยึดไปถือเอามัน ก็อยู่ที่ตัวเราสอนตัวเราเองนี่แหละ อยู่ที่จิตนั่นนะสอนจิตเอง ไม่ใช่อย่างอื่นใด เพราะว่าจิตแท้ๆเรามีดวงเดียวหนึ่งนะนั่น ดังนั้นจึงว่าเอาจิตสอนจิตเดี๋ยวนี้นะ อันผู้อื่นนั้นเพื่อนก็สอน เป็นครั้งเป็นคราว ไม่ได้มานั่งสอนเราอยู่ตลอดเวลาไป แต่ตัวเองแหละสอนตัวเอง จิตสอนจิตแหละ สำคัญมาก เพราะมัน ก็ จิตนี่ มันก็มีดวงเดียวอย่างว่านั่นแหละ แล้วถ้าตนไม่สอนตนอย่างนี้ ไฉนมันจะพ้นทุกข์ได้ นี่ก็ต้องสังเกตดู ตนไม่สอนตนให้ปล่อยให้วาง สังขารทั้งหลายนี่ ทุกขเวทนาต่างๆก็มารวมลงเรียกว่าสังขารเหมือนกันเนี่ย สังขารนี่แปลว่าสภาพที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา นี่นะคำว่าสังขารนะ ก็กายกับใจนี่ก็อาศัย บุญบาปที่ตนได้ทำมาแต่ก่อนนั่นนะมันมาปรุงแต่งให้เกิดมีขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าใครมาสร้างให้ดอกรูปกายอันนี้นะ กรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นนะ มันติดตามมามันนำดวงจิตมา ปฏิสนธิในท้องของมารดา อาศัยธาตุของมารดาบะนี่ บุญกรรมนั่นนะมาแต่งธาตุของมารดานี่ ให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา มีอวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆหมดนี่ มันก็อาศัย อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นนั่นเองเนี่ย เอาถ้าไปยึดมั่นในบุญในกุศล ไม่ยึดเอาบาปไว้ ในใจอย่างนี้นะ อันถ้ามีแต่บุญกุศลล้วนๆมาตกแต่งอัตภาพร่างกายนี้ให้ มันก็ดีร่างกายอันนี้นะเกิดมานะ มันก็ไม่ค่อยวิบัติขัดข้อง ไม่ค่อยมีโรคภัยอันร้ายแรงอะไรมาเบียดเบียน แต่ถ้าหากว่าจิตยึดเอาทั้งบุญทั้งบาป ติดตัวมาอย่างนี้นะ มันก็มีทั้งบุญทั้งบาปมาตกแต่งร่างกายอันนี้ให้เกิดขึ้นมา พอเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็แสดงถึง ความวิบัติให้ปรากฏ เมื่อถึงวาระบาปมันให้ผล แต่ถ้าหากว่าบุญมันอก มีโอกาสให้ผลก่อน อย่างนี้มันก็ทำให้ร่างกายนี่กระซุ่มกระซวยไป เจริญใบใหญ่โตขึ้นมา เมื่อนี้ว่าถึงวาระบาปมันให้ผลนะเอาแหละ ร่างกายนี่มันก็วิบัติทรุดโทรมลงไป รักษาอย่างไรมันก็ไม่หาย เห็นชื่อว่าบาปกรรมกรรมมันให้ผลแล้วนะ ก็ต้องพิจารณาให้มันรู้มันเห็นอย่างนี้ถ้า หากว่าใคร ได้พบกับวิบากกรรมต่างๆอย่างว่านี่นะ ก็ต้องพิจารณาให้มันรู้ตามเป็นจริงอย่างนี้ ว่าโอ้กรรมของตัวเองทำมาโน จะเอาไปโยนให้ใครแล้วก็ไม่มีใครรับเอา ตนเองทำเอามาเองตนเองก็เสวยมันเองเอาเสวยมันไป เมื่อมันหมดเขตมันแล้วมันจะดับไป เมื่อมันยังไม่หมดเขตของมันก็ สู้ทนอดกลั้นเสวย วิบากกรรมอันนี้ไปไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเศร้าโศก กระเตือนตนเข้าไปอย่างนี้แหละ มันจึงจิตใจยังไม่ได้ แปรปรวนเป็นต่างๆไป อันนี้เป็นหน้าที่ของทุกคนจะต้องศึกษา ให้รู้ให้เข้าใจกรรมวิธีต่างๆหมู่นี้ไว้ มันไม่แน่เหมือนกันนะ บาปกรรมนี่นะ ถ้ามันได้ทำมาแต่ก่อนจริง บางทีมันก็ไปให้ผลเอาตอนเมื่อแก่ชราไปก็มี บางทีมันก็ให้ผลตอนอยู่ในวัยกลางคนก็มี บางทีมันก็ให้ผล ในวัยหนุ่มวัยสาว ก็มี บางทีมันก็ให้ผลตอนเป็นเด็กเป็นเล็ก อยู่มันสุดแล้วตั้งแต่กาลเวลา มันมาถึงเข้า เมื่อเป็นเช่นนี้นะ ทุกคนก็ต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจไว้ ถ้าเผื่อว่า ตนได้ทำกรรมชั่วอย่างใดหนึ่งมาแต่ก่อน เมื่อกรรมชั่วมันให้ผลเวลาใด เราก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะว่าเคยได้พิจารณาล่วงหน้าไว้แล้ว อย่างนี้แหละไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้สะดุ้งหวาดกลัว มัน เมื่อรู้ว่ารักษาเยียวยาอะไรก็ไม่ ไม่ได้แล้วก็มันเป็นเรื่องของกรรมของเวรแน่นอนอย่างนี้ ถ้าหากว่ากรรมเวรในหนหลังไม่มี ปัจจุบันนี้มันก็มีชีวิตเป็นอยู่ไปอย่างราบรื่น เมื่อมีชีวิตเป็นอยู่ไปอย่างราบรื่นแล้วก็ ไม่ควรประมาทบัดนี้ ถึงมันจะราบรื่นอย่างไร เมื่อหมดบุญหมดกรรมที่อุปถัมภ์บำรุงนั่นแล้วมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ มันต้องแตกทำลายลง นี่ก็ต้องเตือนตนไว้ ไม่ประมาท ทำความเพียร พยายามให้ใจมันสงบให้มันตั้งมั่นลงไปให้ได้ ผู้ใดใจยังฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่ก็ดี ถ้าผู้ใดทำใจสงบลงไปได้แล้ว เอ้าก็ฝึกพิจารณาบัดนี้หัดพิจารณา เพ่งพิจารณาความจริงของอัตภาพร่างกายอันนี้ ให้มัน เห็นให้มันรู้มันเข้าใจ ด้วยปัญญาจริงๆ ไม่มีใครจะพิจารณาให้เราได้ขอให้เข้าใจ ไม่พิจารณาไม่มีใครที่จะมารู้แทนได้ ไม่มีใครที่จะมาเสวยสุขเสวยทุกข์ อันเกิดจากผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่แต่ละบุคคลกระทำมา ไม่มีใครมาเสวยแทนได้ ตนเองแหละเป็นผู้เสวยเอง ตนเองมีหน้าที่รู้เท่าเอง ถ้าตนไม่อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้ว มันก็จะไม่รู้เท่าสุขไม่รู้เท่าทุกข์ เมื่อไม่รู้แล้วมันก็ต้องติดต้องคล้องเออมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ถ้ารู้เท่าแล้วมันก็ไม่ติดไม่คล้องแบบนี้ นั่น มันก็ปลงก็วางไว้ตามสภาพมันได้ แต่ไม่ว่าบุคคลนั้นจะปลงจะวางลงอะไรก็ช่าง มันก็ยังรู้สึกความสุขความทุกข์อันนั้นอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่หวั่นไหวไปตาม เมื่อมันรู้เท่าอ่ะ เมื่อมันรู้ว่า ทุกข์สุขต่างๆหมดนี้ล้วนแต่เป็นสังขารธรรมทั้งนั้นเลย สังขารธรรมทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นแล้วก็มีดับไปเป็นธรรมดา ทุกข์มันเกิดขึ้นอย่างว่านี่แหละมันไม่ใช่ว่ามันจะตั้งอยู่นี่ตลอดไปอ่ะ มันก็มีทางดับไป ได้ในเมื่อธาตุสี่ขันธ์หน้านี้มันแตกมันดับลง ทุกขเวทนามันก็ดับไปตามกัน นั่นแหละ เมื่อขันธ์ทั้งห้านี่มันยังมีอยู่ตราบใดแล้ว ทุกข์นี่มันก็มีอยู่ตราบนั้นเนี่ย ไม่มากก็น้อย มันยังมีอยู่อย่างนั้น ถ้าไม่ทุกข์ เพราะโรคภัย ไข้เจ็บ อย่างอื่นมาเบียดเบียนเอา อย่างนี้มันก็เป็นทุกข์ เพราะอิริยาบถทั้งสี่อันเนี้ย เดินมากก็เป็นทุกข์ยืนนานก็เป็นทุกข์ นั่งนานก็เป็นทุกข์ นอนนานก็เป็นทุกข์ อะไรหมดนี้นะ นี่แหละหิวข้าวก็เป็นทุกข์กระหายน้ำก็เป็นทุกข์ รับประทานอาหารไปแล้วท้องผูกท้องไม่ถ่าย ก็เป็นทุกข์ เอาถ่ายมากก็เป็นทุกข์ ลองสังเกตดูสิ นี่แหละมันมีแต่ทุกข์อ่ะ ต้องทำความรู้เท่า ต้องพยายามทำความรู้เท่าทุกข์ต่างๆเหล่านี้ให้ได้ เมื่อไม่รู้เท่าทุกข์เหล่านี้ มันก็พ้นจากขันธ์ห้านี้ไป ไม่ได้ เมื่อไม่รู้เท่าทุกข์เหล่านี้ จิตใจหวั่นไหว ไปมา นั่นก็แสดงว่ามันยึดมั่นในขันธ์ห้าแล้ว มันยึดว่าเป็น ตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของของเรา ความยึดมั่นนี่เราก็เป็นตัวกรรมบัดนี้นั่น เป็นตัวกรรม นำดวงจิตนี่ไป ปฏิสนธิ ใหม่ต่อไปอีก ก็ได้อาศัยขันธ์ห้านี้เกิดขึ้นมาอีก อยู่อย่างนี้แล้ว ให้พากันพิจารณาให้มันเห็น นักปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้จึงได้เบื่อหน่าย พระองค์จึงได้เปล่งอุทานออกมาว่า ทุกขาชาติปุนัปปุนัง การเกิดบ่อยๆเนี่ยมันเป็นทุกข์ พระองค์เจ้าทรงแสดงไว้ เรามาพิจารณากันดู ว่ามันเป็นทุกข์อย่างที่พระองค์เจ้า แสดงไว้หรือไม่ เรารู้เราเห็นอย่างนั้นหรือไม่ นี่ ถ้าว่าผู้ใดพิจารณายังไม่เห็น ก็แสดงว่าผู้นั้นยังไม่รู้จักทุกข์เลย ยังไม่ได้รู้จักทุกข์และเมื่อไม่รู้จักทุกข์มันก็จะไปรู้เท่าทุกข์ได้อย่างไรอ่ะ เป็นอย่างนั้น ก่อนที่มันจะรู้ เท่าทุกข์ได้มันก็รู้จักว่านี้คือทุกข์อย่างนี้ นี่มันก็ชี้เข้ามาสู่กายนี่ มันเป็นคือทุกข์มันเพราะอะไรมันจึงเป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยง นี่คือทุกข์ใจ เพราะอะไรมันจึงทุกข์ใจนี่ เพราะว่าใจมันไปยึดถือ เอา สังขารต่างๆไว้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เมื่อสังขารนี่แปรผันหวั่นไหวจิตก็หวั่นไหวไปตาม เพราะใจมันยึดเอาราคะความกำหนัดยินดีไว้ มันยึดเอาโทสะความโกรธความพยาบาทไว้ มันยึดเอาโมหะความหลงไว้ กิเลสเหล่านี้เมื่อจิตยึดเอาไว้แล้วมันก็รบกวนจิตนี้ให้หวั่นไหว ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป มันจึงได้เป็นทุกข์แบบนี้ นี่ต้องสาวหาต้นเหตุแห่งทุกข์ให้มันพบ เมื่อเราสาวหาต้นเหตุมันได้อย่างนี้นะ เราก็ไปกำหนดละต้นเหตุมันอันนี้ ส่วนต้นเหตุคือราคะโทสะโมหะนี่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลละได้ ไม่ใช่ละไม่ได้ ถ้าหากว่าละไม่ได้แล้วพระศาสดาไม่ ไม่ทรงสอนให้ละ ต้องเตือนตนอย่างนั้น แต่ว่าการละนี่มันก็ต้องอาศัยความเพียร ความอดความทน อาศัยอุบายปัญญาสอนใจเข้าไปด้วย นั่นต้องมีคุณธรรมเหล่านี้ อยู่ในใจ เป็นกำลัง มันก็จึงจะละกิเลสดังกล่าวมานั้น ให้เบาบางหรือหมดไปสิ้นไป จากดวงจิตนี้ได้ ถ้าหากว่าขาดคุณธรรม หมู่นี้เป็นกำลังใจแล้วนั่น ไม่ได้นะละไม่ได้จริงๆ เพราะเมื่อกิเลสเหล่านี้มันรบกวนกระทบกระทั่งจิตใจเข้าไป ใจไม่เข้มแข็งมันก็อ่อนพับไปตามมันเลยอย่างนี้นะ เมื่อมันอ่อนพับไปตามมันแล้วมันก็ใช้กายเราแสดงออกแบบนี้นะ ถ้าถ้าหวั่นไหวไปตามอำนาจแห่งราคะอย่างนี้ มันก็ไป ใช้กายนี้ไปแสวงหาความรักความใคร่ ใช้วาจานี้พูด อะไรคุยกันก็คุยกันพูดแต่เรื่องรักเรื่องใคร่ไปแล้วแบบนี้นะ นี่มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ดังนั้นนะการที่ จิตใจจะไม่อ่อนแอไม่หวั่นไหวไปตามกิเลสเหล่านี้ ก็เพราะเราสร้างบุญกุศลสร้างความดีต่างๆให้เกิดมีขึ้นในใจ ถ้าเป็นผู้ครองเรือนก็เริ่มแต่การให้ทานนั่นแหละมาจนถึงการภาวนาสมาธิ เป็นบรรพชิตก็ต้องเริ่มตั้งแต่การรักษาศีลรักษาวินัยให้บริสุทธิ์ มาจนตลอดถึงมาเจริญปัญญา ให้เกิดให้มีขึ้น ในดวงจิตนี้ นั่นแหละมันถึงจะละกิเลสแต่จึงจะรู้เท่าทุกข์ อันมีเกิดขึ้นมีขึ้น คือทุกข์กายทุกข์ใจดังแสดงให้ฟังมา โดยลำดับนั่นได้ ดังแสดงมา